Clown.
ตัวตลก อีกครั้งนะคะ
Clown.
ตัวตลก
At the circus.
ที่คณะละครสัตว์ อีกครั้งนะคะ
At the circus.
ที่คณะละครสัตว์
Balloon.
ลูกโป่ง อีกครั้งนะคะ
Balloon.
ลูกโป่ง
หลังจากที่เด็กๆเรียนรู้คำศัพท์เรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆฝึกลากเส้นตามรอยประ พร้อมทั้งระบายสีให้สวยงามนะคะ หน้าที่สอง เด็กๆเห็นรูปอะไรคะ ปลาใช่ไหมคะเด็กๆ ปลาภาษาอังกฤษว่ายังไงเอ่ย เด็กๆรู้ไหมคะ เด็กๆอ่านออกเสียงตามครูนะคะ Fish ปลา Fish ปลา จากนั้นให้เด็กๆเขียนตัว F นะคะเด็กๆ ทั้งตัวพิมพ์ใหญ่และก็ตัวพิมพ์เล็กตามรอยประนะคะ ออกเสียงตามครูนะคะ
F อีกครั้งนะคะ F
หน้าที่สาม เด็กๆเห็นรูปอะไรคะ เด็กผู้หญิงใช่ไหมคะ เด็กผู้หญิงภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เด็กๆพูดตามครูนะคะ Girl เด็กผู้หญิง อีกครั้งนะคะ Girl เด็กผู้หญิง จากนั้นให้เด็กๆเขียนตามรอยประ ตัว G ทั้งพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กนะคะ เด็กๆออกเสียงตามครูนะคะ G อีกครั้งนะคะ G
เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะเด็กๆ